สันติบาลสาวตอนที่หนึ่ง บ่ายวันนั้นที่สำนักของเสือดำสมุนโจรของเขาทั้งหกคนกำลังเล่นไพ่ป๊อกกันอย่างสนุกสนานเงินส่วนแบ่งที่ได้รับจากการปล้นนั้นทุกคนซื้อเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้กันโดยไม่ต้องเสียดายแล้วสมุนโจรก็ใช้เวลาว่างที่ไม่ต้องทำอะไรมั่วสุมกันเล่นไพ่ป๊อกแต่ไม่ได้เล่นกันอย่างหักโหมแทงกันครั้งละห้าบาทเป็นอย่างมากส่งเสียงเฮฮากันตลอดเวลา บ้านหลังนี้เป็นป่าโปร่งด้านขวาด้านซ้ายมือเป็นสวนผักของชาวจีนจึงไม่มีใครเอาใจใส่กับพรรคพวกเสือดำแล้วก็ไม่เคยปรากฏเลยว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งคนใดย่างกลายเข้ามาบริเวณนี้ทั้งที่อยู่ห่างจากทางหลวงราวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้น กำลังสนุกสนานกันอย่างคลึกครื้นขุนโจรที่นั่งอยู่เก้าอี้ริมหน้าต่างก็แลเห็นนายบุญมากเพื่อนเกอของเขาเดินตรงมาที่ตัวเรือนเขาแกล้งทำเป็นตกใจร้องขึ้นดังๆเฮ้ยตำรวจ วงไพ่ป๊อกแตกกระจายทันทีทุกคนเพ่นพรวดลุกขึ้นยืนขยับจะวิ่งหยิบปืนเสือดำหัวเราะงอหาย <laughs> ไอ้ขี้ขลาดเอ้ยเขาสัพยอกบริวารเขา บุญมากเพื่อนข้าเองเว้ยไม่ใช่ตำรวจ มีเสียงบ่นกันพึมในหมู่บริวารเขาแล้ววงไพ่ป๊อกก็เริ่มจับกลุ่มกันต่อไปบุญมากถือวิสาสะเดินขึ้นบันไดมาบนเรือนเอื้อมมือผลักประตูรั้วนอกชานออกคุณโจรยิ้มให้เพื่อนเขา บ้าวันนี้แต่งตัวหล่อเชียวไปไหนมาคุณบุญมาก ไปธุระที่บ้านโป่งเพราะเอิญกันได้ข่าวไม่สู้ดีเลยรีบมาหาแก คุณโจรพยักหน้าช้าๆกองปราบมาจากกรุงเทพอีกงั้นเหรอเปล่าไม่ใช่กองปราบหรอกแต่เป็นสายลับสันติบาล เสือดำไม่สู้สนใจอะไรนักแกห่อของที่บุญมากส่งมาให้คือแม่โขงหนึ่งขวดและบุหรี่สามกระป๋องซึ่งบุญมากซื้อมาฝาก ช่างเขาไปไรบุญมากสายลับสันติบาลไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอัวให้เดินชนกันก็ไม่รู้อัวเป็นใครแต่แกไม่ควรประมาทนะระพินพวกรถไฟที่สถานีบ้านโป่งเขาเล่าให้กันฟังว่าสันติบาลส่งสายลับเป็นผู้หญิงสาวมาที่นี่สองคนมาถึงเมื่อวานนี้คนหนึ่งเดินทางมาท่าม่วงอีกคนพักโรงแรมที่บ้านโป่งได้ข่าวว่ามาสืบหารังแกนี่แหละ คุณโจรขมวดคิ้วย่นทำหน้าชอบกลฮะก็ว่ายังไงนะบุญมากสายลับผู้หญิงเออถูกแล้วผู้หญิงชาวพระนครทันสมัยสวยเสียด้วย รพินอมยิ้มก็เข้าท่าดีเหมือนกันอยากเห็นสายลับสันติบาลซะแล้วแฮะแกรู้เรื่องอะไรละเอียดกว่านี้หรือเปล่าบุญมากสั่นศีรษะรู้เพียงแต่ว่าหล่อนพักอยู่โรงแรมบ้านโป่งเมื่อคืนถูกตำรวจกองตรวจเคาะประตูห้องเรียกแม่เอตโลใหญ่ส่งบัตรประจำตัวให้ตรวจดูตำรวจหวังจะเตาะหล่อนก็เลยแหย่ขอโทษขอโพยกันไปเรื่องเลยแดงขึ้นว่าแม่คนนั้นเป็นสายลับสันติบาล คุณโจรนิ่งเงียบไปสักครู่แล้วก็หัวเราะออกมาดังๆ <laughs> เอาวะกันจะลองดีกับแม่สาวงามชาวพระนครสักหน่อยเดี๋ยวกันจะไปเที่ยวบ้านโป่งพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับแต่ว่าควรหาเงินค่ารถสองแถวเสียก่อน พูดจบก็ล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตโปโลหยิบธนบัตรใบละร้อยหนึ่งฉบับออกมาแล้ววางลงบนพื้นในระหว่างวงไพ่ป๊อกซึ่งเจ้าหัวเจ้ามือกำลังเริ่มต้นแจกไพ่เจ้ามือหน้าตื่นอ้าปากหวอมองดูลูกพี่เขายังแปลกใจ พี่ดำมือหนักอย่างนี้เชียวเลยเออทำไมมึงกลัวเหรอ <laughs> กลัวสิครับกลัวพี่ดำจะไม่แทงจริงหน่อยเตะเขาให้หรอกมึงมาแจกมาไอ้หวดถ้ามึงชักช้านะแล้วถ้าฆ่าได้มึงไม่จ่ายแล้วก็เจ็บตัวนะเว้ยจะบอกให้ <laughs> จ่ายสิครับร้อยบาทเท่านั้น เจ้ามือเริ่มต้นแจกไพ่ให้ลูกค้าการเล่นเที่ยวนี้สนุกสนานที่สุดเสือดำมองดูไพ่ทั้งสองซึ่งคว่ำอยู่ข้างหน้าเขาแล้วก้มลงพลิกมันขึ้นคราวนี้เสียงฮาดังขึ้นพร้อมกันหนึ่งโพดำกับหนึ่งข้าวหลามตัดมองเห็นถนัดเสือดำยิ้มให้เจ้าหวดทำหน้ากระเลียกระลาดแปลกใจในโชคดีของขุนโจรเป็นไงหวดเห็นไหมมึงจ่ายมาเร็ว เจ้าหวดนับธนบัตรที่หน้าตักได้หนึ่งร้อยบาทวางลงบนธนบัตรใบละร้อยของเสือดำเขาหยิบเงินขึ้นแล้วหัวเราะลั่นส่งเงินสองร้อยบาทให้เจ้าเชย <laughs> เอาใครพวกเองแบ่งกันถลุงไอ้หวดให้ยับมีเสียงปรบมือเสียงหัวเราะดังขึ้นอีก
<laughs> มึงเสร็จแน่ไอ้หวดมึงเสร็จแน่
เสือดำฉุดแขนเพื่อนเกอเขาให้ลุกขึ้นแล้วกล่าวไปไปเที่ยวบ้านแกเถอะวะที่นี่อาหารการกินอัตคัดเต็มทนเดินเที่ยวตลาดให้สบายใจหน่อยแล้วกันจะไปส่งแกที่บ้านจากนั้นกันจะขึ้นรถไปบ้านโป่งอยากเห็นหน้าโฉมงามสายลับสันติบาลเหลือเกิน เขาสั่งบริวารเขาว่าถ้าหากคืนนี้เขาไม่กลับบ้านไม่ต้องเป็นห่วงเขาขุนโจรเดินไปที่ตู้ใหญ่ทางขวามือเปิดตู้ออกหยิบรีวอลเวอร์เก้ามมสองกระบอกใส่กระเป๋ากางเกงจากนั้นเขาก็พาบุญมากลงไปจากเรือนของเขา ค่ำวันนั้นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ได้มาปรากฏตัวขึ้นที่บ้านโป่งตามลำพังเดินเที่ยวปะปนกับประชาชนอุ่นหนาฝาคั่งเขามาบ้านโป่งแล้วเช่าห้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งหลังสถานีรถไฟนั่นเองเขาลงนามในสมุดทะเบียนของโรงแรมว่าแผนพงไทยมาจากนครปฐมอาชีพพ่อค้า ราวยี่สิบนาฬิกาเศษขณะที่เสือดำนั่งดื่มกาแฟอยู่ชั้นล่างของโรงแรมตามลำพังเขาแลเห็นสุภาพสตรีร่างสูงโปร่งคนหนึ่งเจ้าของดวงหน้าอันหวานชื่นกำลังพาตัวเดินเข้ามาในโรงแรมหล่อนนุ่งสแล็กสีกากีสวมเชิ้ตโปโลสีฟ้าถือกระเป๋าเอกสารความรู้สึกบอกขุนโจรทันทีว่าสุภาพสตรีผู้นี้เป็นสายลับสันติบาลแน่ท่าทางหล่อนคล่องแคล่วว่องไวอายุในราวยี่สิบสี่ปีเสือดำมองดูหล่อนอย่างตะลึงลานหล่อนเป็นหญิงสาวที่อยู่ในเกณฑ์สวยคนหนึ่งตกแต่งเรือนผมอย่างงดงาม หล่อนพูดอะไรกับจีนหนุ่มในร้านสองสามคำซึ่งเจ๊กลูกจ้างได้แสดงกิริยาพินอบพิเทาหล่อนอย่างยิ่งขุนโจรแลเห็นยิ้มมันอ่อนหวานของหล่อนจ้องตาเขม็งมองดูสายลับสันติบาลไม่วางตากระทั่งหล่อนเดินฉับๆขึ้นบันไดไปชั้นบนเสือดำถอนหายใจหนักมองตามหล่อนจนลับตาแล้วตะโกนเรียกจีนหนุ่มผู้นั้นเข้ามา ตีเว้ยผู้หญิงคนนั้นใครวะ เจ้าตีมองซ้ายมองขวาแล้วพูดเบาๆกับขุนโจร อีเป็งโปลิกฮะเพิ่งมาจากบางกอกวังนี้เองสวยนี่ว่าขุนโจรพูดเปรยๆอยู่ห้องเบอร์เท่าไหร่วะตีเบอร์สามครับอ๋ออยู่ใกล้ห้องอัวนั่นเองตะกี้เขาพูดอะไรกับลืออีสั่งโอเลี้ยงแก้วหนึ่งให้อัวเอาครึ่งไปให้ข้างบง <laughs> ดีงั้นให้อัวเอาขึ้นไปให้ก็แล้วกันอัวอยากรู้จักเขาเว้ยบอกให้ชงโอเลี้ยงเร็วๆหน่อยนะเจ้าตียิ้มแห้งๆมองดูขุนโจรด้วยความแปลกใจยิ่งแล้วเดินกลับไปทางหน้าร้าน ในเวลาเดียวกันนั้นเองแม่สาวงามผู้มีนามว่าแน่งน้อยกำลังยืนหวีผมอยู่ในห้องนอนของหล่อน แน่งน้อยผ่านชีวิตสมรสมาแล้วแต่มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้หล่อนกับสามีหล่อนต้องหย่าร้างกันหลังจากนั้นหล่อนก็เริ่มเที่ยวเตร่เต้นรำพบเพื่อนกระทั่งหล่อนเป็นสาวสังคมคนหนึ่งหล่อนไม่มีจุดหมายอะไรในอนาคตทั้งที่หล่อนต้องการคือความสุขแน่งน้อยรักการผจญภัยมากและพอใจที่สุดคือการชอบเที่ยวตามต่างจังหวัดดังนั้นจึงสมัครเข้าเป็นสายลับสันติบาลและถูกส่งตัวมาที่นี่เพื่อสืบสวนหาตำแหน่งแห่งที่ของเสือดำมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นแน่งน้อยเข้าใจว่าเจ๊กนำโอเลี้ยงมาให้หล่อนก็กล่าวอนุญาตเปิดเข้ามาเถอะ บานประตูห้องหมายเลขสามถูกเปิดออกทันทีขุนโจรถือแก้วกาแฟดำเย็นเดินเข้ามาแน่งน้อยลืมตาโพลงอุ๊ยตาย ขุนโจรยิ้มให้หล่อนวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะเครื่องแต่งตัวแล้วเขาก็ก้มศีรษะให้แน่งน้อย ประทานโทษครับที่ผมถือโอกาสรับอาสาเจ้าตีนำกาแฟมาให้คุณผมพักอยู่ที่นี่เหงาเหลือเกินถ้าคุณไม่รังเกียจผมขอแนะนำตัวเองเป็นเพื่อนที่ดีของคุณคนหนึ่งผมพักอยู่ห้องหมายเลขหนึ่งนี่แหละครับ แน่งน้อยเม้มปากนึกชมเชยใบหน้าอันสวยเก๋ของขุนโจรและพอใจในบุคลิกลักษณะเขาไม่น้อยขอบคุณค่ะหล่อนพูดแล้วเดินไปเปิดประตูออกให้กว้างเพราะเกรงเกรงว่าเขาจะไม่สุจริตกับหล่อน ผมทราบดีว่าคุณเป็นสายลับสันติบาลผมรู้สึกยินดีมากที่คุณได้รับเกียรติอันสำคัญถูกส่งมาสืบหาที่อยู่ไอ้เสือดำใช่ไหมครับ แน่งน้อยยิ้มให้เขาถูกแล้วค่ะนั่งสิคะเสือดำทรุดตัวลงนั่งบนโต๊ะสี่เหลี่ยมแน่งน้อยนึกในใจว่าหมอนี่ทะลึ่งพอใช้อยากรู้จักหล่อนถึงกับอาสาเจ๊กนำกาแฟมาเสิร์ฟให้ประทานโทษครับคุณเป็นใครครับ ดิฉันชื่อแน่งน้อยโอ้ชื่อเพราะมากทีเดียวคุณคงไม่รังเกียจที่จะรู้จักผมเพราะอย่างน้อยระหว่างที่คุณพักที่นี่ผมอาจได้ช่วยเหลือหรือรับใช้อะไรคุณบ้างค่ะยินดีรู้จักกับคุณแต่ว่าคุณคือใคร <laughs> ผมเป็นมิตรที่ดีของคุณคนหนึ่งครับคุณโจรหัวเราะดิฉันอยากทราบนามของคุณแล้วหล่อนก็ยกแก้วกาแฟขึ้นดูดทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้อีกตัวหนึ่งคุณโจรยิ้มให้หล่อนแล้วพูดเรียบๆถ้าผมบอกนามผมให้คุณทราบบางทีคุณอาจช็อกตายหรืออย่างน้อยก็เป็นลมสิ้นสติคุณแน่งน้อยขอรับผมนี่แหละเสือดำเจ้าพ่อสุพรรณบุรี หล่อนใจหายวาบรีบวางแก้วกาแฟดำเย็นลงทันทีคุณน่ะละเสือดำ <laughs> แล้วแน่งน้อยก็ฝืนหัวเราะอย่าตลกกับดิฉันหน่อยเลยนี่คุณจะมาไม้ไหนกับดิฉันคุณเข้าใจดิฉันยังไงพูดจบหล่อนก็ลุกขึ้นยืนดิฉันเสียใจที่จำเป็นต้องขอเชิญคุณออกจากห้องเดี๋ยวนี้ <laughs> คุณโจรหัวเราะด้วยเกียรติยศของผมผมขอบอกคุณว่าเจ้าหนุ่มรูปหล่อคนนี้แหละครับคือเสือดำอย่าสงสัยอะไรอีกเลยเพราะคุณลงรถไฟเมื่อวานผมก็ทราบแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาสืบหาผมหรอกครับผมมาพบคุณแล้วนายละพินหรือเสือดำยินดีมากที่ได้รู้จักสายลับสันติบาล แน่งน้อยใจเต้นระทึกจ้องตาเขม็งมองดูเขาครั้นแล้วหล่อนก็ล้วงมือลงในกระเป๋ากางเกงหยิบรีวอลเวอร์ เจ็ดจุดหกห้า มอมอขึ้นมาจ้องหมายระดับอกขุนโจร ยกมือขึ้นเสือดำหล่อนพูดเสียงสะท้านขุนโจรเลิกคิ้วไม่ได้มีทีท่าหวั่นวิตกเลยคุณจะยิงผมได้ลงคอเชียวเหรอครับร้อยตำรวจโทยงยุทธอัศวินแห่งกองปราบพิเศษยังไม่กล้ายิงผมปืนขี้ประติ๋วอย่างนี้เก็บเข้ากระเป๋าเถอะครับถ้าคุณจะสังหารผมแล้วก็ต้องใช้ทอมสันหรือสเตน แน่งน้อยอกสั่นขวัญแขวนความเยือกเย็นของเสือดำทำให้หล่อนเชื่อมั่นว่าเขาคือขุนโจรผู้มีนามกระเดื่องเสือดำอย่าขัดคำสั่งฉันถ้าแกไม่ยกมือขึ้นฉันยิงแกเดี๋ยวนี้ขุนโจรหยุดยิ้มทันทีแล้วกันทำไมคุณดุนักพับผ่าเถอะเก็บปืนเถอะครับและอย่าเอะอะไปผมเป็นมิตรที่ดีของคุณจริงๆเชื่อเถอะครับโจรใจเหี้ยมอย่างผมคงไม่ตายคาที่แบบนี้หรอกผมสามารถหยิบปืนพกในกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างออกมายิงคุณให้ม่องเท่งไปเช่นเดียวกันคุณยังสาวประทานโทษอาจยังไม่ได้แต่งงานก็ได้คุณคงยังต้องการเห็นโลกอันสวยงามนี้ต่อไปว่าแต่คุณเถอะครับตัดสินใจอย่างไรถ้าจะยิงผมก็หมายความว่าคุณต้องตายกับผมด้วย พูดจบขุนโจรก็ค่อยๆลุกขึ้นจากโต๊ะเดินตรงเข้าหาหล่อนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส คุณแน่งน้อยผมรู้ดีจิตใจคุณไม่ได้เหี้ยมโหดพอจะฆ่าคนได้ง่ายๆแล้วผมก็ไม่ได้แสดงตัวเป็นศัตรูกับคุณเลยมาหาคุณในฐานมิตรคุณจะฆ่าผมด้วยเหตุผลอะไร หล่อนถอยหลังกรูดก็แกแกเป็นโจรแต่ผมไม่เคยมีเรื่องผิดพ้องหมองใจกับคุณนี่ครับและคุณก็ไม่ใช่ตำรวจคุณเป็นเพียงสายลับของตำรวจคุณไม่มีอำนาจจับกุมผมเมื่อทางการส่งคุณมาสืบหาที่อยู่ผมผมรู้เข้าผมก็รีบมาพบคุณเพื่อจะนำคุณไปเยี่ยมสำนักผมโดยไม่ต้องให้คุณเสียเวลาเที่ยวสืบหาเพราะอย่างไรคุณก็คงหาไม่พบ พูดจบเขาก็เอื้อมมือคว้าข้อมือขวาของหล่อนคุณแน่งน้อยคนดีคนดีขอปืนให้ผมเก็บในลิ้นชักเถอะครับเสือดำเป็นจอมโจรที่ไม่มีความน่ากลัวอะไรสำหรับคุณเลยผมกำลังจะหมอบอยู่แทบเท้าคุณเดี๋ยวนี้แล้วเป็นบุญตาของผมแท้ๆที่ได้เห็นสุภาพสตรีผู้เลอโฉมอย่างคุณผมเคยพบแต่ริมฝีปากนั้นหนาหน้าอย่างกับอะไรไม่รู้ไม่รู้จักตัดผมทาปากเขียนคิ้วพูดเสียงอย่างกับปี๊บแตกไม่สุภาพอ่อนหวานอย่างนี้เลยครับขอปืนผมนะครับคนดีของผม เหมือนถูกสะกดจิตมือขวาแน่งน้อยที่ถือปืนพกอยู่นั้นหมดกำลังขุนโจรดึงเอาปืนมาแล้วเก็บมันไว้ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งเขาถอนหายใจโล่งอกหันมาสบตาหล่อนแน่งน้อยตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกแล้วพินครับผมเองดิฉันจะทำยังไงดีดิฉันตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าวแล้วไม่นึกไม่ฝันว่าคุณจะอุกอาจมาพบดิฉัน <laughs> คุยกับผมตามสบายเถอะครับด้วยเกียรติของผมผมเป็นมิตรที่ดีของคุณจริงๆนั่งสิครับเดี๋ยวผมก็ลาคุณกลับแล้วหากคุณต้องการทราบที่อยู่ผมพรุ่งนี้จะนำรถยนต์มารับคุณไปเมืองกาญแต่เช้าคุณไม่ต้องกลัวจะมีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับคุณ เสียงรองเท้าสองสามคู่กระทบขึ้นบันไดชั้นล่างดังขึ้นมาแน่งน้อยสะดุ้งเฮือกนายร้อยตำรวจหนุ่มคนหนึ่งนัดกับหล่อนว่าเขาจะมาหาหล่อนที่นี่ยี่สิบนาฬิกาเพื่อจะแนะนำให้หล่อนไปสืบหาตำแหน่งแห่งที่ของขุนโจร หล่อนปราดมาที่ประตูเอื้อมมือปิดประตูใส่กรทันทีหันหลังพิงประตูยกนิ้วชี้แตะริมฝีปากห้ามไม่ให้ขุนโจรพูดอะไรแล้วหล่อนก็เอื้อมมือดับสวิตช์ไฟในห้องย่องมาที่เตียงนอนเสือดำกระชากปืนพกในกระเป๋าทั้งสองข้างออกมาถือเตรียมพร้อมภายในห้องเงียบกริบเสียงรองเท้าหน้าห้องใกล้เข้ามาทุกที คุณแน่งน้อยคุณน้อยคุณน้อยครับหลับแล้วก็มังคุณน้อยคุณน้อย ขาแน่งน้อยขานรับดิฉันนอนแล้วค่ะขอโทษนะคะดิฉันเวียนศีรษะเหลือเกิน อ๋อถ้างั้นเชิญคุณนอนพักเถอะครับพรุ่งนี้ขอเชิญคุณไปรับประทานอาหารเช้ากับผมที่โรงพักนะครับ ค่ะขอบคุณมากสวัสดีนะคะ เสียงรองเท้าดังขึ้นอีกและไกลออกไปจากหน้าห้องลงบันไดไปแน่งน้อยถอนหายใจโล่งอกหล่อนเอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟฟ้าขึ้นคุณโจรเก็บปืนพกทั้งสองใส่กระเป๋าโดยที่แน่งน้อยไม่ทันสังเกตเห็น ขอบคุณมากคุณแน่งน้อยหล่อนยิ้มอายอายดิฉันทรยศต่อหน้าที่ดิฉันเสร็จแล้วค่ะรพินความสุภาพของคุณตรงข้ามกับที่ดิฉันวาดภาพไว้ทำให้ดิฉันต้องช่วยคุณให้รอดพ้นจากการจับกุมของเจ้าพนักงานคนที่มาเคาะประตูเรียกดิฉันนั่นเป็นนายตำรวจทั้งคู่ค่ะ คุณโจรยิ้มอย่างใจเย็นผมจะไม่ลืมความกรุณาของคุณเลยพูดจบเขายื่นมือให้หล่อนคุณแน่งน้อยขอให้จอมโจรอย่างผมมีโอกาสสัมผัสมือคุณหน่อยเถอะเพื่อมิตรภาพของเรา แน่งน้อยทำท่าอิดเอือนแต่แล้วก็ยื่นมือให้เขาจับ คุณเป็นโจรที่น่ากลัวสำหรับคนอื่นแต่คุณเป็นสุภาพบุรุษของดิฉันหล่อนพูดยิ้มยิ้มเขาลือกันว่าคุณโหดร้ายที่สุดรูปร่างหน้าตาน่ากลัว เขายิ้มให้หล่อนกิริยาที่ทะลึ่งกับแน่งน้อยหายไปหมดแล้วคุณจะไปเที่ยวบ้านผมไหมครับไปค่ะดิฉันอยากเห็นสำนักคุณเพื่อจะได้ไปบอกกับผู้บังคับบัญชาของคุณหล่อนยิ้มน่ารักเปล่าค่ะดิฉันอยากเห็นความเป็นอยู่ของรพินต่างหากพรุ่งนี้ดิฉันจะโทรเลขไปทางสันติบาลขอลาออกจากตำแหน่งสายลับและดิฉันจะท่องเที่ยวไปโดยไม่มีจุดหมาย คราวนี้ขุนโจรขมวดคิ้วเขาเกือบซักถามเรื่องส่วนตัวของหล่อนแต่ก็ไม่กล้าถามจอมโจรผุดลุกขึ้นแล้วพูดกับหล่อนอย่างสุภาพ ผมรบกวนเวลาคุณมานานแล้วคุณคงต้องการอาบน้ำพักผ่อนผมลาแล้วครับจะกลับไปห้องเหรอคะเปล่าครับผมจะกลับเมืองกาญจน์ตายแล้วค่ะค่ำมืดแล้วคุณเดินทางตามลำพังประเดี๋ยวถูกจี้นะคะ <laughs> เสือดำหัวเราะคิกคักไอ้เสือหรือผู้ร้ายคนไหนครับที่มันจะจี้ผมคราวนี้แน่งน้อยนึกขึ้นได้ว่าเขาคือจอมโจรหล่อนก็ยิ้มอายๆสวัสดีค่ะสวัสดีครับพรุ่งนี้เก้านาฬิกาตรงผมจะให้คนของผมนำรถสองแถวคันหนึ่งมารับคุณที่นี่ผมจะเตรียมการต้อนรับคุณอย่างเต็มที่เกียรติยศของผมเป็นประกันในความปลอดภัยของคุณหล่อนยิ้มให้เขาขอบคุณค่ะดิฉันจะไปเยี่ยมสำนักคุณและบางทีดิฉันจะฝากตัวเป็นบริวารของคุณคนหนึ่ง ต่างคนต่างมองดูกันและยิ้มให้กันเสือดำเดินมาที่ประตูถอดกรออกพาตัวเดินออกจากห้องพักของสายลับสันติบาลแน่งน้อยชื่นใจอย่างไรชอบกลหล่อนพอใจในบุคลิกลักษณะของเสือดำมากที่สุดเขาสวยเก๋และท่าทาง smart น่าจะเป็นดาราภาพยนตร์มากกว่าเป็นโจร วันรุ่งขึ้นราว แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแน่งน้อยสายลับสันติบาลนั่งอยู่ในห้องพักหล่อนที่โรงแรมตามลำพังร่างอันสูงโปร่งพราวพลิ้งความงามอยู่ในเสื้อกระโปรงชุดสีเทาหล่อนกำลังนึกถึงขุนโจรผู้ลือชื่อเมื่อคืนนี้แน่งน้อยนอนไม่หลับเกือบตลอดคืนใบหน้าสวยเก๋ของเจ้าพ่อสุพรรณบุรีปรากฏในห้วงสำนึกของหล่อนจนกระทั่งเป็นภาพประทับใจ ก่อนเดินทางมาบ้านโป่งแน่งน้อยเข้าใจเอาเองว่าเสือดำคงเป็นชายทมิฬร่างสูงใหญ่ผิวเนื้อดำผมหยิกในตาโตแต่งกายเหมือนชาวชนบทอยู่นอกเมืองและคงจะดุร้ายใจอำมหิตแต่เมื่อหล่อนได้พบเสือดำเข้าจริงๆจอมโจรผู้นี้ไม่ได้มีบุคลิกลักษณะดังที่หล่อนคิดเลยคำพูดของเขาล้วนเป็นคำพูดที่ผ่านการศึกษามาอย่างดีเขาเป็นชายหนุ่มที่องอาจพึงผายลักษณะท่าทางเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งนี่เองทำให้สายลับสาวของสันติบาลมีความพอใจขุนโจรอย่างที่สุดจนหล่อนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของหล่อนได้แล้ว ขณะนี้แน่งน้อยตกแต่งเรือนผมและใบหน้าเรียบร้อยแล้วหล่อนนั่งกระสับกระส่ายอยู่ในห้องรอคอยเสือดำซึ่งสัญญากับหล่อนว่าเขาจะให้คนของเขานำรถยนต์มารับแน่งน้อยไปเที่ยวสำนักของเขา ราวแปดนาฬิการ้อยตำรวจโทกมลให้พลตำรวจคนหนึ่งมาพบหล่อนที่นี่เพื่อเชิญหล่อนไปรับประทานอาหารเช้ากับเขาแต่แน่งน้อยเกรงว่าจะคลาดกับขุนโจรจึงปฏิเสธไปด้วยเหตุผลสั้นๆว่าหล่อนไม่ค่อยสบายกำลังปล่อยให้ห้วงสำนึกล่องลอยไปถึงเสือดำแน่งน้อยก็สะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงแจ๋วๆผู้หญิงคนหนึ่งร้องเรียกหล่อน น้อย สายลับสาวสันติบาลหันควับไปทางประตูทันทีแล้วแน่งน้อยก็ลืมตาโพลงพุดลุกขึ้นยืน วันเพ็ญเพิ่งมาจากท่าม่วงเหรอจ๊ะเจ้าของนามวันเพ็ญปราดเข้ามาในห้องหล่อนเป็นหญิงสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแน่งน้อยและเป็นสายลับสันติบาลที่ถูกส่งตัวมาร่วมงานกับแน่งน้อยสืบหาตำแหน่งที่อยู่ของเสือดำวันเพ็ญปราดเปรียวเหมือนกระต่ายป่าแต่งกายทันสมัยสวมเสื้อคอกว้างอย่างน่าหวาดเสียวทาปากแดงเข้มเขียนคิ้วและทาแก้มรูปร่างค่อนข้างท้วมในตาคมวาวจ้าเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เองเมื่อคืนนี้พักสถานีตำรวจชักจะเบื่อแล้วละน้อยไม่เห็นได้ความอะไรเลยนอกจากถูกพวกตำรวจจีบแล้วพูดล้อเลียนเป็นเชิงว่าเธอกับฉันเป็นผู้หญิงอย่างไรก็ทำงานไม่ได้ผลหรอกเธอได้ข่าวอะไรของเสือดำบ้างหรือยัง พูดจบแม่นกคีรีบูนที่พูดเป็นต่อยหอยก็ทรุดตัวลงนั่งไขว่ห้างบนเตียงเปิดกระเป๋าพลาสติกหยิบบุหรี่ไม่ขีดไฟออกมาจุดสูบ เปล่าจ้ะยังมืดแปดด้านอยู่เขาว่าเวลานี้เสือดำอยู่เมืองกาญไม่เคยมาบ้านโป่งหรือท่าม่วงเลย วันเพ็ญอัดบุหรี่เต็มแรงฉันรู้สึกหนักใจเสียแล้วไม่รู้จะสืบหารังเสือดำได้อย่างไรเดินทางไปทางไหนคนก็พากันมองดูฉันบางคนบ้าอย่างร้ายกาจเข้าใจว่าฉันเป็นผู้หญิงพรรค์นั้นก็นั่นนะสิฉันถึงไม่อยากออกไปจากโรงแรมแน่งน้อยพูดยิ้มยิ้มแล้วนี่เธอแต่งตัวออกสวยพริ้งจะไปไหนจ๊ะก่อนที่แน่งน้อยจะตอบร่างของขุนโจรก็ปรากฏตัวขึ้นที่ประตูห้องเสือดำแต่งกายแบบสุภาพนุ่งกางเกงชาร์กสกินขายาวสีขาวสวมเชิ้ตแพรสีฟ้าอ่อนเสือดำทำหน้าตื่นตื่นเมื่อแลเห็นวันเพ็ญแต่แล้วเขาก็ยิ้มให้แน่งน้อย